สวัสดีชาวเที่ยวได้ไรทุกท่านนะครับสิบที่พักชะอำหัวหินที่ผมไปพักมันจริงๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มี footage ให้ดูทุกที่นะครับเพราะว่าบางที่อะผมไปทำงานมันก็เลยไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์มาให้ดูนะครับแต่ว่าที่ไหนที่ไม่มีคลิปเนี่ยผมจะเปิดภาพแล้วก็เล่าให้ฟังว่าในแต่ละที่ที่ไปพักมามันมีจุดดีหรือจุดพิจารณายังไงนะครับเพื่อถ้าคุณมีที่ที่จะไปพักในใจ ตามรายชื่อตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมแบ่งเป็นสามราคานะครับตั้งแต่ประมาณประมาณพันหนึ่งแล้วก็ช่วงราคาที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน แล้วก็ สองพัน ขึ้นไปนะครับกับสามจุดพิจารณาที่เวลาผมเลือกที่พักนะครับก็คือติดทะเลไหมมีสระว่ายน้ำหรือมีอ่างอาบน้ำหรือเปล่าเผื่อว่าเราอยากจะเล่นน้ำนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วมันใกล้กับอะไรบ้างเพราะว่าเผื่อเวลาที่เราจะออกไปไหนไปซื้อของกินไปตลาดหรือว่าไปที่เที่ยวอื่นๆต่อมันเดินทางง่ายหรือเปล่านะครับมาไปดูกันเริ่มต้นที่แรกนะครับที่ บี ทู หัวหินพรีเมียร์นะครับอันนี้ผมไปกับแก๊งมอไซค์ซึ่งอันนี้ไม่คลิปนะกลับไปดูคลิปได้นะครับพิกัดเขาเนี่ยอยู่กลางเมืองหัวหินเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ติดทะเลนะเขาอยู่ฝั่งตลาดนะครับเนี่ยผมให้ดูเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยเป็น Blue Port เห็นไหมขึ้นไปข้างบนก็เป็น Market Village นะครับเพราะงั้นมันอยู่ใกล้แล้วก็เลยขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้ว ด้วย budget ประมาณเนี้ยจุดพิจารณานะครับอย่างแรกก็คือลานจอดรถเนี่ยมันไม่มีหลังคาบางทีสมมติถ้าเกิดฝนตกหรือบางทีคุณลืมอะไรไว้ในรถอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเดินลงมาเอาซึ่งมันค่อนข้างไกล นิดนึงเงี้ยสิ่งอำนวยความสะดวกทั่วไปครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นถนนใหญ่แล้วเข้ามาเป็นซอยตรงๆอ่ะคุณต้องเข้าซอยไปแล้วก็ตลบกลับมาข้างหลังอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาได้นิดนึงนะครับ สุดท้ายครับ ห้องน้ำคุณดูคือห้องน้ำมันเป็นกระจกใสๆแบบเนี้ยเขาติดฝ้าแค่ตรงกลางเห็นป่ะเพราะฉะนั้นแบบข้างบนกับข้างล่างอ่ะเราสามารถมองทะลุกันได้อ่ะคนข้างในมองออกมาก็เห็นคนข้างนอกมองเข้าไปก็เห็นอ่ะ เพราะงั้นแต่ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะไปพักเนี่ยก็จะต้อง อ่าไว้ใจกันนิดนึงนะครับสรุปก็คือถ้าคุณจะพักเนี่ยก็คือเหมาะกับผู้เดินทางทั่วไปกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับถ้าเป็นกลุ่มเป็นคู่รักเป็นแฟนกันก็อาจจะไม่ได้สวีทเท่าไหร่นะครับไปที่ต่อไปครับกับ Hinn - Namm Hotel เนี่ยบอกก่อนว่าตอนผมพักอ่ะไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์เพราะว่าใช้เป็นใช้เป็นจุดพักระหว่างทางที่จะไปวันรุ่งขึ้นจะไปปราณบุรีไงครับเราจะได้เดินทางใกล้ๆราคาดีนะครับเขามีสองตึกแล้วก็ห้องนี่ค่อนข้างใหม่มันจะเหมือนแบบคอนโดดีๆอันหนึ่งอ่ะตอนผมพักมันจะเป็นห้องที่เป็นเหมือนคอนโดนะครับห้องเยอะหลายแบบหลายราคานะครับมีสระว่ายน้ำให้ด้วยแล้วก็บางห้องเนี่ยก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยแล้วแต่รูปแบบห้องนะครับเกือบติดทะเลใช้คำว่าอะไรดีมันต้องเข้าซอยไปเดี๋ยวผมผมเปิดให้ดูเนี่ยคือมันที่พักอยู่ติดริมถนนนะครับมันอยู่ใกล้ทะเลก็จริงแต่ว่าระยะทางมันไกลประมาณนึงเลยถ้าเกิดคุณจะเดินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณจะไปเมืองเนี่ยมันจะต้องขับรถนิดนึงประมาณแบบ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับก็จะถึงตัวตลาดหัวหินนะอ่ะมาดูเนี่ยเขาอยู่หน้าปากซอยเจ็ดแบบนี้เห็นไหมโรงแรมก็อยู่ด้านหน้าติดถนนเลยนะครับฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นตึกเก่าที่จะเป็นมีอาคารจอดรถแล้วก็เป็นห้องกินข้าวนะครับแต่ที่ผมพักเนี่ยผมพักซ้ายมือตึกนี้ นี่ มันจะเป็นเหมือนคอนโดที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับส่วนทะเลเนี่ยคุณจะต้องเข้าซอยไปเนี่ยแล้วดูระยะทางนะเนี่ยอ่ะ ไป ไปกัน ยัง ไปต่อไปต่อ คือถ้าเดินนะมันค่อนข้างไกลนิดนึงครับแต่โรงแรมเขาบอกว่าเขามีรถกอล์ฟบริการให้นะครับกรณีถ้าคนจะออกมาทะเลนะจุดพิจารณาก็คือรู้สึกว่ามันไกลตลาดไกลแหล่งซื้อของกินไปนิดนึงนะครับมันจะต้องขับรถออกมาเนอะเพราะปากซอยมันไม่มีแล้วก็ คนอาจจะเยอะครับเพราะตอนที่ผมไปแต่คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันถามว่าเหมาะกับคนกลุ่มไหนผมว่าอันนี้ได้ทุกกลุ่มเลยได้หมดเลยนะครับ ต่อไปขึ้นไปก็จะเป็นช่วงราคาที่ตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับกับที่แรกครับเซราชะอำรีสอร์ทนะครับมาอันนี้มีคลิปนะมีคลิปรีวิวนะครับไปดูได้เพราะผมทำคอนเทนต์ไปด้วยนะครับตอนที่ไปแต่ว่าเซราเนี่ยเขาจะอยู่ค่อนไปทางใกล้ชะอำมากกว่าหัวหินนะครับเห็นไหมเนี่ย คือขึ้นไปชะอำเนี่ยมันนิดเดียวเองถ้ามาจากกรุงเทพมันจะถึงก่อนนะครับแล้วก็เลยมาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะถึงจะถึงหัวหินนะครับ ที่พักเขาจะเข้ามาในซอยไม่ติดถนนนะครับแล้วก็ใกล้ทะเลไม่ได้ติดนะใกล้ทะเลแบบเดินไปได้ครับอันนี้เดินไปได้นิดเดียวนะจุดเด่นของที่นี่นะครับก็คือเงียบเลยที่เนี่ยผมพักมาสองครั้งก็คือเงียบคนน้อยทั้งสองครั้งเลยนะครับเน้นพัก มีสระว่ายน้ำนะครับใกล้ทะเลแล้วก็มีอ่างเล็กๆให้ในห้องด้วยแล้วก็จุดเด่นก็คือบริเวณห้องเนี่ยคือพื้นที่เขาเยอะครับห้องเขากว้างเลยแต่ layout ห้องเขาจะแปลกๆนิดนึงเราไปดูในรีวิวดูนะอาหารเช้าเนี่ยผมไปสองครั้งก็เจอทั้งเป็นแบบสั่งเป็นจานๆเป็น à la carte แล้วก็เจอแบบบุฟเฟ่ด้วยแล้วแต่จำนวนคนที่เขาจะจัดในวันนั้นนะครับเนี่ยอันนี้คือตึกที่ผมพูดซ้ายมือนะครับ ส่วนร้านอาหารเนี่ยเห็นไหมห้องอาหารเขาจะอยู่ต้องข้ามมาอีกซอยหนึ่งเป็นซอยข้ามกันนะครับเดินข้ามมานิดนึงแล้วก็เนี่ยสามารถเดินออกทะเลได้อ่าเป็นประมาณนี้ จุดพิจารณาครับอ่างอาบน้ำถ้าคุณคาดหวังจะลงอ่างเนี่ยอ่างมันเล็กๆนิดนึงนะครับ แบบสองคนแน่นอ่ะน่าจะได้คนเดียวนะครับแล้วก็ไกลที่เที่ยวหลักไปนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่างชะอำกับหัวหินเนี่ยมันก็จะมีความแบบไกลนิดนึงนะครับรอบๆเนี่ยไม่มีร้านอาหารมันจะต้องแบบออกมาปากซอยนิดนึงถึงจะเจอแบบเป็นร้านตามสั่งที่เป็นของคนท้องถิ่นเนี่ยครับมันไม่ค่อยใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกเท่าไหร่แล้วก็ที่จอดรถคุณดูเนี่ยที่จอดรถเขาแยกออกมาจากตัวที่พักอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่เป็นลานจอดแบบนี้ครับ นี่ มันต้องจอดรถก่อนแล้วก็เดินเข้ามาเป็นที่พักแบบนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นเป็นจุดพิจารณายังไงเพราะผมเคยแบบ บางทีเราลืมของไว้ในรถอะแล้วแต่เราขึ้นห้องไปแล้วเนี่ยการจะลงมาลานจอดรถมันค่อนข้างไกลนิดนึงอย่างเงี้ยครับมันต้องเดินลงมาหรือถ้าฝนตกเนี้ยก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะงั้นถามว่าที่เนี่ยเหมาะกับใครคนที่ชอบที่พักเงียบๆแบบ ค่อนข้าง private นิดนึงอันนี้น่าจะชอบนะครับแล้วก็แต่ว่าจะเหมาะกับคนที่มีรถนิดนึงเพราะว่าการจะออกไปไหนอย่างเงี้ยมันมีระยะทางนะครับ ถัดไปครับกับ Regent Chalet นะครับอันนี้ก็มีคลิปเหมือนกันกลับไปดูคลิปรีวิวได้นะครับจุดเด่นของที่นี่ก็คือเงียบเป็นแบบเงียบเงียบเหมือนกันแล้วก็เป็นบ้านพักหลังๆแล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นบังกะโลแยกกันเป็นหลังๆนะครับอันนี้ก็ดีนะนี่ลองไปดูรีวิวได้ภายในห้องก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนจุดที่พักเนี่ยใกล้ๆกับเซล่าเมื่อกี้เลยคือมันเป็นเรียกว่าหาดเดียวกันอ่ะมันแบบเดินถึงกันได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งไงครับ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งแบบนี้นะครับแล้วซึ่งสระเขาก็ติดทะเลแบบนี้เลยเนี่ยเพราะมันคุณแช่น้ำอ่ะกูก็จะมองเห็นทะเลเลยนะครับแล้วข้อดีของที่นี่คือหาดเขาแบบเขาใกล้คาเฟ่ด้วยนี่ เห็นไหมเขาจะมีอันเนี้ยที่เป็นคาเฟ่คิดๆแต่ถ้าเกิดคุณ search ก็จะเจอนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่ด้วยนะโล่งๆอย่างนี้เลยครับสำหรับคนที่ชอบอะไรเงียบๆแล้วก็หน้าหาดแบบส่วนตัวอย่างเงี้ยส่วนนี้จะเป็นห้องอาหารนะครับแล้วก็ผมรีวิวอาหารเช้าเขาด้วยนะครับแล้วก็ไปดูกันได้เพราะงั้นที่นี่ก็จะคล้ายๆกับเซล่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันก็เหมาะกับคนทุกกลุ่มเลยถ้าก็ถ้าคุณมีรถนิดนึงก็จะดีนะครับ ต่อไป Springfield Village Golf and Spa นะครับ Springfield อ่ะเขามี สอง อันนะเขาจะมีกอล์ฟกับเป็น at Sea นะครับ อันนี้ไปที่กอล์ฟก่อน อย่างแรกก่อนคือที่เนี่ย มันอยู่ที่ถนนบายพาสครับ คือมันไกลทุกอย่างเลย มันเข้าไปในป่าเข้าไปในเขาเลยเนี่ย คุณดูดิมันอยู่ตรงเนี้ย เพราะงั้นมันค่อนข้างจะปลีกวิเวกนิดนึงนะครับ เหมาะสำหรับแบบมาพักจริงๆอ่ะเงียบๆจริงๆนะครับ แต่ว่าเขามีกิจกรรมของตัวเองนะครับ มียิงธนู มีขับ เอ ที วี มีปีนเขาของเขาเองอะไรเงี้ย เพราะงั้นมันเหมาะกับการที่คุณจะพักแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอ่ะ แบบอยู่ในที่พักยาวๆอย่างเงี้ยครับ สงบสงบอย่างเงี้ยก็โอเคเลย การ built-in อะไรเงี้ยห้องดีวิวสวยใจกลางธรรมชาตินะครับ และจุดเด่นของเขาก็คือนี่เลยนี่ เขามีจากุชี่อยู่ที่เป็นริมระเบียงแบบนี้เห็นไหมแล้วมีทุกห้องด้วยนะ อันนี้ซึ่งเป็น type ธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ได้เป็น type พิเศษอะไรนะ นี่เปิดออกมาเป็นระเบียงกว้างๆ มีที่นั่งกินข้าวนั่งชิงช้าแล้วก็มีอ่าง มองลงไปก็จะเป็นเห็น มองลงไปก็จะเห็นเป็นสระส่วนกลางครับ ซึ่งสระส่วนกลางเนี่ยก็ใหญ่มากนะ นี่ดูดิ ส่วนอาหารเช้าผมไปพักมาสองครั้ง ก็เจอทั้งเป็นแบบเนี่ยติ๊กๆแบบนี้นะครับ ในวันที่คนน้อย แล้วก็ถ้าเป็นวันที่คนเยอะๆเนี่ยเขาก็เป็นบุฟเฟ่ให้เป็นลายบุฟเฟ่ให้ตักปกตินะครับ เดี๋ยวดูวันที่ไปดิ ไม่มีคนเลย มีอยู่ประมาณสามห้องอะวันนั้นอะ เขาก็เลยสั่งอาหารเช้าเป็นจานๆแบบนี้นะครับ ก็เราก็ติ๊กได้เลยจะกินเท่าไหร่ก็ติ๊กไปนะครับ และห้องเขาเป็น connecting room เลยนะกรณีคุณแบบจ่ายสองห้องติดกันอ่ะมันสามารถเปิดหากันได้ด้วยนะครับ จุดพิจารณาของที่นี่นะครับก็คือมันปลีกวิเวกไปหน่อย มันอยู่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวทุกอย่างเลย มันต้องขับรถออกไปอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึงเงี้ยนะครับ แล้วก็ ลานจอดรถกับตัวที่พักอ่ะมันไกลกันจนเขาต้องใช้รถกอล์ฟอะครับ คุณต้องจอดที่ลานจอดรถแล้วก็เขาจะมีรถกอล์ฟรับเข้ามาที่ล็อบบี้นะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็จะอาจจะเป็น จุดพิจารณาอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราขึ้นที่พักแล้วกว่าจะกลับไปลงไปลานจอดรถเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะงั้นถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับกลุ่มครอบครัวที่อยากมาพักผ่อนหรือว่ากลุ่มคู่รักที่ต้องการจะไปแบบพักผ่อนสวีทกันแบบนี้นะครับก็โอเคเลยต่อไปครับมาที่ Springfield at Sea นี่ที่พูดเมื่อกี้นะครับเป็นเครือ Springfield เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยอยู่ติดทะเลนะครับ อันเนี้ย เป็นที่พักที่ผมไปบ่อยที่สุดเลยประมาณสี่ครั้งได้อะแต่ว่ามีแต่รูปเพราะว่าตอนไปพักอะเราไปพักจริงๆเราไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ที่นี่อยู่ใกล้ชะอำเหมือนกันนะครับมีดีครบทุกอย่างติดทะเลมีห้องหลายแบบนะครับกว้างมากคือบริเวณที่พักกว้างมีสระว่ายน้ำใหญ่มากมีสไลเดอร์นะครับมีที่จอดรถใต้ตึก ปากทางเข้าที่พักเนี่ยยังเป็นปั๊มน้ำมันเลยคือแบบ แทบจะครบทุกอย่างแล้วอะรายอาหารเช้าดีนะครับมีสระว่ายน้ำเดินลงทะเลก็ได้มีคาเฟ่ at Sea เป็นของตัวเองเลยเนี่ยผมนั่งเมาส์อยู่เนี่ยก็คือเป็นคาเฟ่ของที่พักเขาเองนะครับเราไม่ต้องออกไปไหนเลยนะมีร้านอาหารของตัวเองครับแล้วก็ ใกล้กับร้านสังเวียนซีฟู้ดด้วยนิดนึงมันจะมีร้านซีฟู้ดที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับจะเดินไปก็ได้หรือขับรถไปก็แบบไม่เกินห้านาทีก็ถึงเงี้ยนี่อันนี้ถ่ายตอนกินอาหารเช้านะครับมีปาท่องโก๋คือเขามีหลายอย่างนะครับมีทั้งอาหารไทยแล้วก็เป็น breakfast แบบนี้นี่อันนี้ก็เป็นปาท่องโก๋ ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็เสียบไม้นะครับน่ารักดีก็เลยถ่ายรูปมานะครับเพราะงั้นจุดพิจารณาที่เนี่ยก็คือวันหยุดอ่ะคนเยอะเพราะว่าที่พักมันค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับแล้วก็บริเวณที่พักมันมันกว้างมากเลยการที่จะเดินจากห้องตัวเองไปห้องอาหารเนี่ยก็ต้องเดินประมาณหนึ่งเพราะว่าบริเวณเขากว้างมาก แล้วก็ค่อนข้างไกลที่เที่ยวที่จะต้องแบบขับรถออกไปนิดนึงนะครับแต่ข้อดีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นที่พักที่ผมพักซ้ำเยอะที่สุดแล้วสรุปกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มคู่รักที่จะมาสวีทกันเนี่ยครับที่นี่ก็เหมาะเลยแหละเดอเจ้าจอม อันเนี้ยจะอยู่ติดพระราชวังไกลกังวลเลยนะครับแล้วก็ที่พักเนี่ยติดทะเลด้วยแต่ว่าเขาจะเป็นไซส์แบบเล็กๆน่ารักน่ารักห้องพักไม่เยอะนะครับนี่ที่พักเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับติดกับพระราชวังไกลกังวลเห็นไหมคือเข้าซอยข้างๆเลยแล้วก็ใกล้ตลาดโต้รุ่งหัวหินด้วยนี่เพราะงั้นมันก็จะใกล้ตลาดใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับถ้าเกิดคุณจะพักที่นี่นะอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันที่พักเขาเป็นเล็กๆแค่นี้เองเห็นไหม ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะไม่ได้ทำคอนเทนต์มีแต่ห้องพัก แล้วผมมาจองห้องที่มันอยู่ติดทะเลเลยเห็นไหมว่าเนี่ยห้องผมอ่ะข้างหน้าคือทะเลเลยนะครับ ข้อดีแล้วก็มีอ่างเป็นของตัวเองอย่างนี้จริงๆห้องสวยนะครับข้อดีก็คือวิวมันสวยติดทะเลแบบนี้แหละแต่จุดพิจารณานิดนึงนะครับการที่คุณจะพักห้องที่มันอยู่ติดทะเลเลยจริงๆแบบเนี้ยพอตกกลางคืนอ่ะ คลื่นมันซัดแรงมากเลยแล้วคุณจะได้ยินเสียงคลื่น โครมโครมทั้งคืนอ่ะถ้าคุณเป็นคนหลับง่ายไม่มีปัญหานะครับแต่ผมไปคือแบบแทบไม่ได้นอนอ่ะคือเสียงมันดังมากเวลาที่คลื่นมันซัดเข้ามานะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันใกล้สวนสาธารณะอันเนี้ยซึ่งผมไปมาด้วยนะครับสวนหลวงราชินีสิบเก้าไร่นะครับเป็นสวนสาธารณะที่ตอนเย็นเขาก็จะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็มีตลาดนัดด้วยแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าวันที่มีตลาดนัดเนี่ยคือวันไหนนะครับถ้าเกิดคุณจะไปก็ลองเช็คดูก็ได้เผื่อว่าเราไม่ต้องออกไปไหนจากที่พักแล้วก็ออกมาเดินที่สวนนี้มีตลาดนัดให้ด้วยเนี่ยครับก็แทบไม่ต้องออกไปไหนเลย แล้วก็อาหารเช้าด้วยความที่ที่พักเขาเป็นเล็กๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นไลน์บุฟเฟ่ต์นะครับก็จะเป็นสั่งเป็นจานๆไปนะครับจุดพิจารณาก็คือมีแค่นี้เลย ถ้าเกิดคุณพักห้องติดทะเลอ่ะคลื่นก็จะแรงนิดนึงแหละครับแล้วก็ในเรื่องของอาหารตัวเลือกเขาจะน้อยไปหน่อยนะครับคุณก็อาจจะต้องออกไปหากินเองเอาข้างนอกนะครับ เพราะงั้นถามว่าที่พักนี้เหมาะกับใครเป็นคู่รักที่ไปสวีทกันเบาๆนิดนึงเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็หรือว่าเป็นกลุ่มเพื่อนเล็กๆเป็นแก๊งสาวๆเงี้ยไปที่นี่ก็น่ารักดีนะครับ The Secret นะครับอันนี้มีแต่รูปเหมือนกันไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับตอนไป The Secret นี่อยู่ใจกลางเมืองเหมือนกันนะครับนี่ อยู่ตรงนี้เห็นไหมอยู่ระหว่าง Blue Port กับ Market Village เลยอ่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดคุณพักที่เนี่ยเดินไปก็ได้นิดนิดนึงอ่ะเดินไม่ไกลอ่ะประมาณแบบห้านาทีอะไรเงี้ยได้นะครับ ที่พักไม่ได้ติดทะเลแต่ว่าเขามีทางที่สามารถเดินทะลุไปแล้วเขาจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วก็เดินทะลุออกไปทะเลได้นะครับ โดยที่นี่นะครับเข้าไปเข้าซอยไปนิดเดียวนะครับรูปแบบห้องเยอะนะครับมุมถ่ายรูปอะเยอะ เป็นแนวสาวๆผมว่าชอบถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้หญิงแล้วหาที่พักสวยๆถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ยผมว่าที่เนี่ยเหมาะ มีสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับ ห้องกว้างแล้วก็มีจากุชี่ริมระเบียงเหมือนกันอ่าซึ่งห้องข้างล่างเนี่ยเป็นห้องที่สามารถเปิดประตูลงไปแล้วก็ลงสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเลือกใช้ห้องที่เป็นแบบข้างล่างอ่ะแล้วก็มีคาเฟ่เป็นของตัวเองนะครับ ติดทะเลด้วยกรณีแบบเผื่อคุณไม่อยากจะไปไหนก็อยู่ในที่พักแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนเลย นี่ อันนี้ก็คือคาเฟ่เขานะครับ Top Secret เนี่ยมาเดี๋ยวเราลงไปดู layout ห้องกันนะครับ นี่ที่พักเขาติดถนนแบบนี้นะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาให้เข้าซอยนี้เนี่ยเล็กๆเนี่ยซอยหัวหินเจ็ดสิบห้าเนี่ย ข้างหน้านี่เป็น hot pot นะครับ นี่เข้าซอยไปนิดนึง แค่นี้นะครับ นี่ซ้ายมือขาวๆเนี่ยอันนี้คือทางเข้าล็อบบี้นะครับ แล้วตอนที่ผมไปเนี่ยเขาก็ให้จอดรถตรงเนี้ยใต้ต้นไม้ตรงเนี้ยครับอันนี้เป็นหน้าตาห้องนะครับ นี่กว้างๆแบบนี้จากุชี่เห็นไหมอยู่ตรงระเบียงแบบนี้นะครับ แช่ได้ก็จะมีเป็นเหมือนม่านบังนิดนึง อันนี้ห้องข้างล่างก็ที่บอกว่าเดิน สามารถเปิดประตูมาแล้วก็ลงสระได้นะครับ บรรยากาศภายที่พักเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคาเฟ่ที่เราสามารถเดินไปได้เป็นของเขาเองแล้วก็ออกไปทะเลแบบนี้นะครับ เพราะงั้นจุดพิจารณานะครับก็คือที่จอดรถรวมๆใต้ต้นไม้ คนอาจจะพลุกพล่านนิดนึงเพราะว่าเขามีคาเฟ่ของตัวเองด้วย เพราะว่าคนที่ไม่ได้เข้าพักก็สามารถมาคาเฟ่ที่นี่ได้นะครับ เพราะนั้นคนก็อาจจะพลุกพล่านนิดนึงถ้าเกิดคุณไปในวันหยุดนะครับถามว่าเหมาะกับใครเป็นคู่รักกันมาสวีทกันก็ได้น่ารักดีแช่อ่างด้วยกันอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มเพื่อนๆเพื่อนสาว the gang ที่แบบมาถ่ายรูปสวยๆกันนั่งคาเฟ่กันสบายๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถัดมาอันนี้ผมเพิ่งไปมาล่าสุดเลยนะครับ Best Western Plus Carapace หัวหินนะครับชื่อยาวชื่อหัวหินแต่ว่าเขาอยู่เลยหัวหินมาอยู่โซนเขาเต่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่เนี่ยจะไกลที่สุดเลยเดี๋ยวคุณดู map มันเลยสวนสนมาอีกเห็นปะ เพราะนั้นมันไกลสุดเลยอะ อยู่ใกล้เขาเต่านะครับเขาเต่านี่ก็เคยทำคอนเทนต์นะครับใครอยากดูที่เที่ยวเขาเต่าเนี่ยกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับนี่ ก็จะวิวประมาณนี้มองลงไปเห็นหาดทรายน้อยนะครับแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำอันนี้สวยมากผมถ่ายตอนพระอาทิตย์ตกตอนเย็นเห็นปะนี่ อ่ะทีนี้มาดูที่พักกัน เข้ามาเนี่ยที่พักเขาจะเกือบติดทะเลนะครับเดินออกทะเลได้นิดเดียวห้านาทีถึงนะครับ นี่เดินออกทะเลแบบนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นสองโซนโซนด้านหน้านี่ก็จะเป็นโซนทั่วไปที่เราเข้าพักกันนะครับส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นรายเดือนนะครับเราจอดรถได้ทั้งสองฝั่งเลยไหมทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างบนนี่ที่เรียงเรียงกันเห็นไหม แล้วก็เราสามารถเดินออกทะเลจากลานจอดรถก็ได้หรือเดินถนนหลักๆก็ได้นะครับแต่เขามีรถกอล์ฟให้บริการนะนั่งรถกอล์ฟไปก็ได้นะครับ โดยที่ปลายทางเนี่ยเขาจะเป็นคลับแบบนี้เห็นไหม นี่เดินออกมาก็จะติดทะเลแบบนี้เป็นคลับซึ่ง คุณจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ได้หรือก็มีสตาร์บัคด้วยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณอยากมานั่งจิบกาแฟริมทะเลสตาร์บัคก็ได้นะครับซึ่งผมมาเนี่ยถ่ายไว้แค่นี้เองตอนที่ไปนะครับเพราะว่าไปพักแล้วไม่ได้ทำคอนเทนต์เลย ที่นี่วายดีมากนี่แบบนี้เห็นไหมมีรายเดือนแล้วก็มีที่ชาร์จ อี วี ให้ด้วยนะเออสำหรับคนที่ขับรถ อี วี นะครับมีที่ชาร์จด้วยส่วนอาหารเช้าผมไม่ได้กินนะครับเพราะว่าตั้งใจจะตื่นสายก็เลยไม่ได้ซื้ออาหารเช้าไว้นะครับเลยไม่ได้กินจุดพิจารณามีแค่ ไกลตลาดโต้รุ่งไปหน่อยคุณต้องขับรถจากที่พักไปตลาดโต้รุ่งอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับผมลองมาแล้วนะแล้วก็จุดพิจารณาอีกอย่างหนึ่งผมอะพักไทยห้องที่มันมีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างนอกระเบียงเหมือนกัน แต่มันไม่มีน้ำอุ่น คือมันมันไม่มีน้ำอุ่นอะแล้วตอนที่ผมไปมันหนาวเพราะงั้นแบบการที่เรา อุตส่าห์ซื้อ type ห้องที่มีอ่างอาบน้ำอะแต่สุดท้ายแล้วมันหนาวแล้วมันลงไม่ได้นะครับ เพราะงั้นก็เป็นจุดพิจารณานิดหนึ่งว่าอุตส่าห์จ่ายห้องที่มีอ่างแล้วแต่ดันไม่ได้ใช้นะครับ สรุปที่นี่เหมาะกับใครนะครับ ครอบครัวใหญ่ๆ ตอนผมไปมีแต่ต่างชาติ แล้วก็เป็นคู่รักที่ไปสวีทกันเนี่ยนี่คือดีเลยเพราะว่ามันสงบมาก อันนี้เป็นที่อีกที่หนึ่งที่ผมชอบเลย ที่สุดท้ายนะครับ Hyatt Regency นะครับ อันนี้มี footage นิดหน่อยเพราะว่าตอนไปก็ไปพักเฉยๆเหมือนกันนะครับ ก็เลยเก็บแบบพอเป็น footage มานิดนึงนะ ให้ดูราคาก่อน อันนี้แนะนำ ราคาที่โชว์กับราคาที่ผมพักอ่ะมันไม่ตรงกันนะครับ ตอนที่ผมพักเนี่ย ผมไปได้โปรมาจากงานทททอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสมมติถ้าคุณตั้งใจจะไปแล้วอ่ะแล้วเขามีงานทททอ่ะอยากให้ไปลองคุยนะครับเผื่อคุณอาจจะได้ราคาพิเศษ กว่านี้ ที่นี่หรูหราประมาณนึงนะครับ พื้นที่เยอะๆพอกับสปริงฟิลเลย แล้วก็อยู่ในโซนเขาตะเกียบนะครับ ใกล้ทุกอย่างมีสระติดทะเลมีอ่างบางห้องนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก ที่สำคัญคือ พอเป็นราคาเนี้ยบริการเขาจะเวอร์ กว่าที่อื่นที่เคยพักมา สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากนะเขาจะมีเคาน์เตอร์นะครับ มีโต๊ะรีดผ้าให้ด้วย มีทีวีอันใหญ่ๆ มีลำโพง เจ บี แอล ให้ในห้องนะครับที่ผมพักนี่มันเป็นห้องที่เป็นไทยเริ่มต้นเท่านั้นเอง เพราะว่าตอนนั้นไปพักสองคืนก็เลยรู้สึกว่าราคาแรงไปนิดนึง แต่สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นบริการที่เวอร์วัง แล้วก็อาหารเช้าที่อลังการสมฐานะนะครับ มีชิคาด้าอยู่ปากซอย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไปพักวันหยุดแล้วจะมาชิคาด้าคุณเดินออกจากที่พักมาก็เจอตลาดชิคาด้าแล้วนะครับ มันอยู่หน้าที่พักเลย อาหารเช้าอลังการนะครับ ผมพักสองคืนอ่ะลายอาหารเช้าของเช้าทั้งสองวันอ่ะคือไม่เหมือนกันด้วยนะ จุดพิจารณานะครับก็คือเรื่องราคานี่แหละ แล้วก็ พื้นที่ค่อนข้างกว้าง จอดรถข้างนอกเหมือนกัน แล้วเราก็ต้องนั่งรถกอล์ฟเข้ามาที่ห้องเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดินออกไปข้างนอกก็จะยากนิดนึงนะครับ ถามว่าเหมาะกับใครก็คือเป็นครอบครัวคนที่มาสวีทกัน แล้วก็ที่นี่เขามีแบบจัดสัมมนาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นองค์กรมาก็สามารถมาสัมมนาที่นี่ก็ได้นะครับ เผื่อถ้าเกิดคุณถามว่าถามว่าผมชอบที่ไหนมากที่สุดนะ ก็คงเป็นไฮแอทอันดับหนึ่งนี่แหละด้วยราคาด้วยด้วยบริการด้วยนะครับ และรองลงมาผมชอบ Springfield at Sea อันนี้ชอบเพราะว่าเป็นที่ที่พักเยอะที่สุดด้วยนะครับเผื่อคุณอาจจะอยากลองเนาะแล้วก็ลงมาอันดับสามก็จะเป็น Best Western ที่เพิ่งไปมาเนี่ยครับก็ชอบในความเงียบของเขาแล้วพอมันวิว พอมันเลยหัวหินไปอยู่โซนที่เป็นเขาเต่าแล้วอะวิวมันจะไม่เหมือนหัวหินแล้วมันจะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้ที่ที่แบบเงียบๆเจอแต่ต่างชาติอย่างเงี้ยก็ลองเป็นที่ Best Western ดูก็ได้นะครับเป็นสามอันดับที่ผมแนะนำนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่เล็งที่ไหนไว้หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับลองลองถามตัวคุณเองก่อนว่าก็ได้ว่าเวลาเราไปพักเนี่ยเราเลือกจากอะไรแบบเราอยากไปพักเฉยๆจริงๆอยู่แต่ในที่พักเลยหรือว่าเราแค่ต้องการแบบเฮ้ยหาที่นอนเพื่อที่วันรุ่งขึ้นน่ะเราจะได้ไปต่อที่อื่นอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นจุดพิจารณาในการเลือกที่พักก็ได้นะครับเพราะงั้นใครเคยพักที่ไหนหรืออยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ